สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับสภาพสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะมองเห็นเม็ดมวลสารเลยนะครับเป็นเม็ดๆนะครับ นี่ครับด้านข้างก็เห็นนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อมานะครับเป็นหมายเลขสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับวัดจุฬามณีนะครับ สภาพใช้นะครับ วัดจุฬามณีนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อวัดอนงนะครับ เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะครับ ไปหมายเลขเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตาครับ เลขแปดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์พิมพ์นิยมนะครับหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หมายเลขเก้านะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้เนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลขสิบนะเป็นพระร่วงนะครับหนองแจงสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ ร่วงหนองแจงนะครับสุพรรณนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นกำแพงเม็ดมะเข็ดเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับนี่ครับมีแร่นะครับดอกมะขามนะครับกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเม็ดมะเข็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับ ตาหลวงปู่โตะนะครับหมายเลขสิบสองนะครับ รอยเลี่ยมใช้มานะครับ สิบสามก็เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้มีตะกรุดสองดอกนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ สิบสามนะครับ สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดำวัดกุฏินะครับจังหวัดปราจีนนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หลวงพ่อดำวัดกุฏินะครับ จังหวัดปราจีนนะครับปิดตานะครับ สิบห้านะครับเป็นหลวงพ่อเคนนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ นะครับเป็นสาริกานะครับใส่และตะกรุดนะครับ นี่ก็ปราจีนเหมือนกันนะครับหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้นะครับ กรอบลานลานนะครับด้านในยังสวยนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับ หลังเป็นนางกวักนะครับ เป็นพุทธกวักนะครับไม่ใช่นางกวักนะครับ หลวงพ่อจงหลังพุทธกวักนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับ เน้นกระไหลทองนะครับ สิบแปดนะเป็นรูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ก้นนี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ สิบแปดนะครับ สิบเก้านะครับเป็นพระคำหมากนะครับวัดท่าซุงนะครับ พระคำหมากวัดท่าซุงนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระลีลานะครับ หลวงพ่อฮกนะครับวัดท่าข้ามนะครับ ลีลายี่สิบห้าศตวรรษนะหลวงพ่อฮกนะครับ วัดท่าข้ามเนื้อผงกระดูกผีนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับครับ พระกิ่งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ยี่สิบสองเป็นพระเนื้อดินนะครับสภาพใช้นะครับ หลวงพ่อปานนะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับ ด้านบนมีอุดนะครับ ยี่สิบสามนะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับตอกโค้ดนะครับ เชื่อมนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ